สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะ ผมก็เลยเอาเครื่องทำน้ำอุ่น ให้หลานสาวผม พร้อมติดตั้ง ผมเลือก Philips Water รุ่น AWH 1501 เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ ในกล่องก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็คู่มือการใช้นะฮะ และมีประกันด้วย นะ นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นฝักบัวนะฮะ รุ่นพิเศษสามารถปรับโหมดได้ 5 โหมดนะฮะ 5 โหมด แล้วก็มีสายฝักบัว แล้วก็นี่ก็จะเป็นราวฝักบัวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วเครื่องน้ำอุ่นนะฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ตัวขาพักอะไรนะครับนะฮะ ครบครันครับ อันนี้ครบครันหมดนะฮะ แล้วก็มีกุ๊กสำหรับยึด นะฮะก็ให้มาครบสมบูรณ์แล้วครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยนะครับ ผมจะมาติดตั้งเครื่องน้ำอุ่น Philips นะครับ นี่ผมก็ทำเตรียมเบเกอร์ไว้หมดแล้วครับ นะฮะ สำหรับติดตั้งนะฮะ อันนี้ก็คือเครื่องมือ อุปกรณ์ ที่จะติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งเลยเพราะผมวางตำแหน่งไว้เนี่ย ใกล้เคียงที่จะติดพร้อมที่จะติดตั้งได้แล้วนะ แล้วก็ ระยะอันนี้ก็สำคัญครับ เพราะการกะระยะอันนี้แล้วก็การวางเมนไฟที่จะมาเลี้ยงเนี่ยครับ ต้องให้มันสัมพันธ์กัน ถ้าเผื่อมันผิดตำแหน่งแล้วการติดตั้งก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะพร้อมที่จะติดตั้งให้ดูเลยครับนี่ครับก็คืออุปกรณ์ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะก็อยู่ประมาณนี้ เครื่องมือที่เราจะติดตั้งนะฮะนี่ก็คือตัวน้ำอุ่น และอุปกรณ์เขาก็จะมี ให้เราชุดหนึ่ง นะก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ นี่การติดตั้งนี่เราต้องระวัง พวก ต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้านิดหนึ่งแล้วก็ควรจะมีสายดินด้วยเวลาเกิดไฟรั่วอะไรเราจะได้ปลอดภัยนะอันนี้สำคัญมากครับ นะฉะนั้น อุปกรณ์การติดตั้งก็เท่าที่เห็นที่ผมให้ชี้ดูนะครับมีสว่านมีระดับน้ำมีอะไรแล้วก็มี แผนภาพแผนของ ที่เขาจะบอกให้การติดตั้งนะ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ การเวลาการติดตั้งนี่นะครับ ต้องระวังครับ ความรู้เรื่องไฟฟ้านี่สำคัญที่สุดครับ
สำหรับการติดตั้งก็ง่ายๆครับ เอาเพจไปทาบแล้วก็เจาะทั้งหมด 3 รูนะครับ รูแรกจะเป็นรูแขวนอยู่ด้านบนสุด แล้วเราก็ไข ง่ายๆครับ สำหรับรูที่ 2 อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ไขให้แน่นๆเลย โดยเขาจะมีพุกแถมมาให้ รูที่ 3 อยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็เท่านี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็ง่ายๆนะครับ แล้วขั้นตอนนี้เราก็จะต่อไฟเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่น เราจะวัดกระแสก่อนนะครับว่ามีไฟไหม หลังจากนั้นเราก็ต่อสายดิน ต่อสายไฟเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่น
ผมได้ติดเครื่องน้ำอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของ Philips นะครับ ก็ใช้งานสะดวกครับ เพียงแต่เรา เปิด นะ อุณหภูมิเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นนะฮะ ขวามือก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นตามที่นี่แหละครับ ตามที่ตัวเลขขึ้นนี่แหละครับ
มันสามารถ test ได้ด้วย
สามารถ test ได้ด้วยนะครับ ว่าเราไฟรั่วสายลงกาวหรือเปล่าหรืออะไรนี่ครับ
ใช่
test ได้ด้วยนะ
นี่จะเห็นหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเห็น หน้าจอเลยครับ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ELCB ถ้าเห็นนะครับ ถ้าลอกมัน
ELCD ค่าของมันนะครับ
เนี่ยป้องกัน
เนี่ยครับก็จะปลอดภัยครับ
กระแสไฟรั่ว ทุกคนก็ใช้งาน ได้อย่างปลอดภัย โอเค ให้เดี๋ยว นี่ที่เขาแถมมาด้วยใช่ไหมครับพ่อ อันนี้เป็นตัวคุมน้ำ
ไอ้ตัวนี้เป็นหัว
เป็นวาล์วคุมน้ำ
วาล์วควบคุมน้ำ
เผื่อน้ำไหลแรงไปช้าไปแล้วก็
ไหลมากไหลน้อยก็ control เอานะฮะ
เรา
control เอา
ก็หมุนตรงนี้ได้เช่นกัน เสร็จปุ๊บ ในชุดเดียวกันก็
ก็มีหมดนะครับมาให้มาหมดมีฝักบัว5โหมดนะฮะ
ยังมีฝักบัวให้ด้วยใช่ไหมครับพ่อ นี่มันมีที่เปิดปิดน้ำตึ๊บนี่
มี5โหมดนะฮะมี5โหมด
ตรงนี้ ทุกคนก็สามารถ on off ตรงนี้ได้เลย นี่แล้วก็เดี๋ยวพ่อจะลองปรับโหมดให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันมีโหมดไหนบ้าง ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเพื่อนเห็นหรือเปล่า นี่ตรงนี้ อันนี้โหมดหนึ่ง โหมดเลน โหมดอะไรก็จะมีหมด แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะมีด้วยกันถึง5โหมด นี่นะครับ สำหรับความร้อน ก็จะเป็นอย่างที่พ่อบอกเลย ถ้าเราเลือกอุณหภูมิที่เท่าไหร่แล้ว มันก็จะโชว์ในหน้าจอดิจิตอลนี้ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลย อย่างที่ผมบอก แล้วพ่อได้บอกไปเบื้องต้น มันจะมีบอกตลอดเวลานะครับ เครื่องทำความร้อนนี้ก็จะทำอุณหภูมิไปเรื่อยๆ ตามที่เรา ได้ตั้งค่าไว้ นี่เรา 45 ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเครื่องมันจะทำไปเรื่อยๆครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ มันจะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ หากเราใช้งานแล้ว ก็ให้เราปิด น้ำก็จะมาในอุณหภูมิปกติแต่สิ่งที่สำคัญเลย การทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเองเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแต่แล้วก็เครื่องนี้ 4,500 วัตต์ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าอย่างที่พ่อบอกตอนแรกนะครับมันประหยัดไฟ 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของ Philips รุ่นนี้ก็ เป็นมาตรฐานใช่ไหมครับว่า ได้รับความไว้วางใจทั่วโลก
อะไรครับ ใช่
นะครับ
ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับการติดตั้งนะฮะทีนี้จุดใหญ่ก็คือเรื่องสายดินนะสายดินนี่สำคัญที่สุด
สายดินสำคัญมากครับ
เมื่อเกิดมีกรณีไฟรั่วหรืออะไรสายดินก็จะ save การช็อตของเราเนี่ยนะการรั่วการช็อตเนี่ยให้ไม่มีภัยต่อเรานะครับคนใช้นะครับ
ครับ แล้วรุ่นนี้ก็สวยงามเข้ากับบ้านด้วยทุกๆหลัง
ตรงนี้ก็ติดตั้งง่ายครับอุปกรณ์พวกนี้ก็มาเป็นชุดเลยครับเนี่ยทั้งชุดของเขาเลยครับ
ครับ
นะฮะ
ก็เพื่อนๆท่านไหนทุกคนสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวก็อยู่ในท้ายคลิปเลยเดี๋ยวพ่อจะแชร์ไว้ให้ทุกคน
ครับครับ
ถ้าเผื่อสนใจตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นสินค้าใหม่ของ Philips เลยประจำปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้า ใครมีอะไร มีคำถามสอบถามอะไรพ่อก็คอมเมนต์ไว้
สนใจก็ติดต่อมาครับ
ได้ครับก็วันนี้ผมลูกช่างปานกับช่างปาน
สวัสดีครับ